สวัสดีค่ะ อากาศเศร้าๆ บ้านสวน ณัฐธิญาค่ะ มาอีกแล้ว วันนี้มาถ่ายอากาศให้ดูอากาศตอนเช้าบ้านสวนค่ะ ประมาณนี้อากาศเริ่มเย็นสบาย ช่วงเช้านะคะ แต่ว่าสายๆมาเมื่อนี้ยังบ่แน่เลยนี่เหมือนดูตะวันแล้วก็เหมือนจะแดดแรงขึ้นกันแล้วมื้อนี้อากาศเช้าๆของบ้านสวน ให้ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าอืมอากาศตอนเช้าบ้านสวน ณัฐธิญาค่ะอยู่ไร่อยู่สวนก็ อากาศดีอันนี้อากาศดีโซนนี่โซนหลังบ้านค่ะ ของสวนเพราะว่าสวน ณัฐธิญามันสิมีเอ่อสองสวนนี่โซนหลังบ้าน อันนี้สวนปลูกทดลองหลังบ้านนะนี่เริ่มทยอย แต่มื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้เบิ่งอากาศดีค่ะ อากาศดี อาจจะร้อนตอนกลางวัน แต่ว่าตอนเช้ามาอากาศดีค่ะ อัปเดตให้ดู ตอนเช้าเช้าอันนี้สระท่านประธานสระเจ้าของสวนบ่อเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาค่ะบ่อเลี้ยงปลาจอกนี่ก็เอาขึ้นมาแล้วก็สามารถคุมโคนทุเรียนให้มันชุ่มชื่นช่วงหน้าแล้งนี่ก็ดีขึ้นกันนะคะนะเป็นปุ๋ยพร้อมจอกนี่มีประโยชน์มีประโยชน์หลายอย่างแล้วก็ตอนเอ่อแดดแห้งๆนี่ก็สามารถคุมน้ำให้ระเหยช้าลงกว่าเดิมได้จอกตัวนี้มีประโยชน์ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ใส่ทุเรียนเล็กคุมโคนอย่างเงี้ยก็ดีค่ะคุมโคนไว้บ่ให้หนาดินแห้ง ให้นาดินชุ่มชื้น ใครใกล้ๆแถวนี้ก็ อยากได้ก็สนใจก็ มาเอาได้เด้อค่ะบ่บ่แพงจอกบ่แพง ใครอยากได้ก็มาเอาได้อยู่อยู่อยู่ทั้งยังอีกหลายอันนี้คือตักขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่ายังอีกหลายอยู่เนี่ยใครอยากได้ก็ มาเอาได้ ค่ะอ่าค่ะเนี่ยบรรยากาศตอนเช้าบ้านสวน ให้ชมบรรยากาศเสียงนกเสียงกา <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ